วันนี้เราชวนทุกท่านมามีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยการสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุลครับ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตแนะนำท่านวิทยากรของเราทั้งสองท่านครับ ท่านรองศาสตราจารย์ดร.อำไพ ปั้นทองครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ และท่านศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์วิริยะจิตราครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ อาจารย์เรื่องของดวงตาเนี่ยทำไมพอสูงอายุขึ้น มันถึงมองได้ไม่ชัด ไม่สดใสเหมือนตอนเป็นหนุ่มเป็นสาว
เราเริ่มด้วยน้ำวุ้นตาเสื่อมเนาะคือพอเราอายุเยอะขึ้นเนี่ย
ครับ
ไอ้น้ำวุ้นตาเนี่ยมันจะเริ่มหดตัว
อือฮึ
ถ้ามันหดมากๆก็อาจจะมีเส้นเลือดแตก
อ่าฮะ
ในนั้นนะฮะแล้วตอนที่มันหดตัวเนี่ยมันก็เริ่มหนาตัวขึ้น
ครับ
อาจจะเป็นจุดหรือเป็นเส้นก็ได้นั้นเวลาเรามองไปที่ฝาผนังที่เป็นสีขาวๆค่ะเราก็จะเห็นเป็นจุดดำหรือจุด
สีพื้นน่ะ
สีน้ำตาลลอยไปลอยมาหรือเป็นหยากไย่ก็ได้หรือว่าเป็นเส้นเหมือนตัวหนอนบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะอะไรอยู่ในตาหรือเปล่าพยายาม
เคืองตาตลอด
ที่จะล้างตาหรือว่าเอาอะไรเขี่ยออกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่ง
ครับ
ถ้าน้ำวุ้นตาเสื่อมเนี่ยสารที่เขาพบเนี่ยจะเป็น interleukin 1 beta กับ interleukin 6หลั่งเยอะมาก
ซึ่งฟังดูแล้วเนี่ยไอสารทั้งหลายเนี่ยอาจารย์เจอกันมาตั้งนานแล้วนะฮะ
ครับ
รู้จักมันมา
ก็ ตามที่อาจารย์นำภัยพูดมาเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันทั้งนั้น สารทั้งหมดเนี่ยมันหลั่งมาจากเม็ดเลือดขาว
อืม อืม
แล้วเป็นสารที่ก่อการอักเสบ
ครับ
หรือเรียกว่า pro inflammatory cytokine นะครับ แล้วเราเองเราทำงานวิจัยเกี่ยวกับการปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุลมาเป็นเกือบ10 ปีแล้ว
ครับ
เมื่อเรารู้ว่าอาการเสื่อมของดวงตามันเกิดขึ้นจากการหลั่งสารที่ก่อการอักเสบมากเกินไป อาการเหล่านี้นะครับ คณะนักวิจัยเราก็ใช้สารสกัดจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนี่แหละ
ไม่มีสารอย่างอื่นเลย
ที่เราปรับ ไม่มีอย่างอื่นเลยนะครับ ก็ไปปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลแล้ว อาการทุกอาการเกี่ยวกับตาที่มันมีปัญหาจากความเสื่อม เราก็ดูแลได้หมดนะครับ
ครับ
ปัญหาตานะครับอย่างที่อาจารย์นำไปพูดถึงวุ้นตาเสื่อมก็ดีตาแห้งก็ดีต้อหินต้อกระจกม่านตาอักเสบจอประสาทตาเสื่อม อย่างที่ผมสรุปไปเมื่อกี้นักภูมิคุ้มกันวิทยาว่าเกิดขึ้นจากการหลั่งสารที่ก่อการอักเสบมากเกินไป
อืม มีสาเหตุมาจากกลุ่มเดียวกัน
กลุ่มเดียวกันนะครับ interleukin 1 beta interleukin 6 interleukin 17 TNF alpha แล้วก็ interferon gamma ถ้าหากว่าเราลดสารเหล่านี้ลงมาได้ เราก็แก้ไขปัญหาอาการเหล่านั้นได้นะครับ
ครับ
แล้วเราก็มีสูตรทำให้เม็ดเลือดขาวหลั่งสารที่ก่อการอักเสบน้อยลงนะครับ แล้วอาการเหล่านั้นก็จะดีขึ้นเอง เพราะกลับไปสู่ภาวะปกติ แล้วข้อมูลที่เราพูดถึงนะครับ เรื่องของวุ้นตาเสื่อม อาจารย์อภัยพูดแล้วก็เกิดขึ้นจาก interleukin 1 interleukin 6 มันเยอะเกินไป
ครับ
เราก็มีสารที่จะลดตรงนั้นได้ นอกจากสาร 2 ตัวที่ลดลงไปแล้ว เราก็พบว่าแคปซูลของนักวิจัย APCO ที่เราใช้ ให้อาสาสมัครรับประทานวันที่ 15 นะครับวัดเม็ดเลือดขาวออกมาแล้วก็จะพบว่ามันมีการลดลงของสารที่มีการอักเสบก่อการอักเสบเหล่านี้เกิดขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อเราลดลงได้เราก็เพิ่มคุณภาพชีวิตและถนอมดวงตาได้ใช่ไหมครับมันง่ายๆอย่างนี้เองนะครับ
ครับ
เช่นเดียวกันครับกับน้ำมังคุด APCO Essence ของเรานะครับ ใช้ไป 15 วันมันก็จะลดลงสารที่มันหลั่งเยอะเกินไป ในขณะเดียวกันมันจะไปเพิ่มสารที่ช่วยถนอมดวงตาจากจอประสาทตาเสื่อมชนิดเปียกได้
อืม
ซึ่งเป็นที่ต้องการในปัจจุบันคือ interleukin 18 นะครับ ก็พบว่าคนที่ดื่มน้ำมังคุดนะของเรา วันละ 300 ml 15 วัน เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาแล้วก็พบว่ามี interleukin 18 เพิ่มขึ้นจากคนที่ไม่ได้ดื่ม 50%
โดยที่ไม่ต้องฉีดเข้าตานะ
ไม่ ครับ ตรงนี้เป็นเรื่องของความสำคัญ ใครฟังแล้วจะเข้าใจว่าสำคัญไม่สำคัญ ก็คงต้องไปจินตนาการดูนะฮะ
อืม
ถ้าเราเกิดมีปัญหาเข้ามาเรามีเอาต้องมียาฉีดเข้าตา หรือต่อมาเขาก็บอกว่าพัฒนาได้แล้วฉีดเข้าเส้น แต่ตอนนี้เราจะฉีดเข้าตาหรือฉีดเข้าเส้น หรือไปดื่มน้ำมังคุดนะครับ เรามาดูกันปัญหาคนที่มี เรื่องของตานะครับ รายนี้คุณนรัตน์ คุณนัชระวรตานฤทธิ์นะครับ เธออายุแค่ 24 เองก็มี
โอ้สาวๆอยู่เลยนะฮะ
ครับปัญหาวุ้นตาเสื่อมแล้วนะครับ
โอ้ย
เมื่อยล้าสายตาจากการใช้คอมพิวเตอร์ทุกวันแน่นอน
อ๋อ อ๋อ
นะครับ พอใช้มากก็เหมือนกับคนอายุเยอะครับ ใช้สายตามาเป็นเวลาให้10
อืม
ปี อยู่มาวันหนึ่งก็พบว่ามีจุด สีดำขนาด 2 มิลลิเมตรก็รู้สึกรำคาญมาก แล้วอาการตาแห้งก็ต้องหยอดตาเทียมทุก 2 ชั่วโมงนะครับ
อืม
เริ่มใช้งานวิจัยของ APCO ครับ ตาก็ค่อยมองเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับตาใสขึ้น
ครับ
แม้ไม่ใส่แว่นนะครับ แล้วก็ผ่านไประยะเวลาหนึ่งจุดดำที่เคยเห็นก็จางลงนะครับ รูโปร่งใส แล้วก็ขนาดเล็กลง เหลือจาก 2 มิลลิเมตรก็เหลือ 1 มิลลิเมตร
อืม
แล้วก็ใช้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ก็แทบไม่มองเห็นจุดดำนั้นเลย แล้วก็หยอดน้ำตาเทียมก็น้อยลง ถอดแว่นก็ขับรถได้ แล้วก็ใช้สายตาทำงานได้นานขึ้น คุณภาพชีวิตก็ดีขึ้น
อืม
นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการที่ ดูแลอาการวุ้นตาเสื่อมให้กลับสู่ภาวะปกติ
ครับ
นะครับ โดยการลด ภูมิคุ้มกัน
ให้มันสมดุล
ให้มันสมดุลนะครับ
อืม
ลด สาร interleukin 6 และ interleukin 1 beta ที่อาจารย์นำไปพูดถึงนะครับ
ครับ
แล้วตาของเราก็กลับสู่ภาวะปกติ ต้องเน้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราบอกว่ากลับสู่ภาวะปกติ ไม่ได้บอกว่าหาย
อืม อือฮึ
ถ้าหายหมายก็มาไปตรากตรำทำงานด้วยสายตาอีกมันก็จะไม่เป็น
ก็จะไม่เป็น
มันไม่เป็นไม่เป็นเช่นนั้นแน่นอนครับ
อา ซึ่งถ้าสังเกตดีๆจะบอกว่าเกิดขึ้นได้กับคนในทุกวัย
ใช่ครับ
แม้กระทั่งยังไม่เสื่อมก็ตาม ถูกไหมครับเพราะสาวๆก็เป็น
เดี๋ยวนี้ เด็กสังคมก้มหน้านะฮะ
เออ
ใน
ใช้สายตา มากจนเกินไปกับการมองที่ผิด
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่รถกำลังเคลื่อนอย่างรถไฟใต้ดินนะ เราเดินขึ้นไปเห็นเด็กๆมันเคยมองหน้าเราเสมอไหร่ใช่ไหม
เอาไหมฮะก็
<laughs> เอามองแต่กล้องก็ไอทีวีก็
คือหลายคนอาจจะไม่รู้สึกว่าทำไมกับการมองบนหน้าจอสมาร์ทโฟนเนี่ย มันผิดอะไรเหรอ
ครับ
คือโดยหลักการทางวิทยาศาสตร์มันเป็นภาพที่มันเคลื่อนที่เร็วเกินไปถูกไหมอาจารย์
ใช่ครับแล้วขณะเดียวกันก็ยังมีกระจกมาบังสายแสงมันขยับขับเคลื่อนตั้งหลายทอดมันต้องใช้ตามากกว่าปกติ
อ่า คือความหักเหของแสงที่เข้าสู่ตามันก็ผิดปกติอีก
ครับ
ความเร็วของภาพที่มันเคลื่อนที่
ใช่ครับ
ก็เร็วไปอีกก็ทำให้เราทำงานด้วยเราใช้กล้ามเนื้อตามากขึ้นไป
ใช่ครับใช่ครับ
กว่าปกตินั่นเอง
ครับเพราะฉะนั้นสังคมก้มหน้าจะเป็นสังคมตาไม่ดีต่อไปแน่นอนนะครับ
อ่า
รายนี้คุณธีรวรรณรอบรู้นะครับอายุ58ปีวุ้นตาเสื่อมเช่นกัน
อืม
อันนี้ก็ปกตินะ58มีก็สมควรจะเสื่อมถ้าใครยังไม่เสื่อมก็รีบๆเสื่อมซะนะฮะ
อืมไม่เสื่อมนะฮะดี อย่าเสื่อมเลยฮะ
ก็ตลอด4ปีที่ผ่านมาก็พบแพทย์เป็นประจำ
ครับ
ก็เพราะตาแห้งนะฮะแล้วก็ขับรถกลางคืนก็ขับไม่ได้แน่นอนครับ
อืม
ตาขวามองเห็นหยากไย่ จุดดำคล้ายมดนะฮะ
อืม
แล้วก็มีแสงฟ้าแลบ ก็ผลการตรวจแพทย์ก็ระบุว่าวุ้นตาเสื่อมนะครับ
ครับ
เดือนสิงหา ก็เป็นเดือนที่เธอบอกว่าแสบตาเหลือเกินสู้แสงไม่ได้แล้วก็ต้องหยอดน้ำตาเทียมอยู่บ่อยๆ
อืม
กังวลมากกลัวว่าจะตาจะบอดก็เข้ามาใช้งานวิจัย APCO ครับไม่นานเลยนะฮะก็รู้สึกว่าไม่ต้องหยอดน้ำตาเทียมแล้วไม่แสบตาสู้แสงได้ จุดดำๆหยากไย่ในตาน้อยลง
อืม
มองเห็นชัดขึ้นลืมเลยเรื่องตาแห้งนะฮะ
ครับ
แล้วก็ขับรถจากกรุงเทพไประยอง ไปเช้าเย็นกลับได้แม้ว่าจะเป็นเวลากลางคืนโดยไม่มีปัญหาใดๆ
ไม่เพลียด้วยไงฮะ
เดิมทีเธอบอกว่าเธอแยกแสงระหว่างแสงจากสปอตไลท์
อ่าฮะไฟ
กับแสงจากไฟถนนแยกไม่ได้ปัจจุบันนี้เธอบอกสบายมาก
ถนน อืม
คุณภาพชีวิตก็เหมือนคนปกตินะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกรายหนึ่งที่วุ้นตาเสื่อมกลับสู่ภาวะปกติโดยการใช้อาหารนะครับ
คือยืดอายุการมองเห็นออกไปได้อีกนานเลยทีเดียวล่ะครับ
ครับ โดยการลดสาร interleukin 1 beta และ interleukin 6ซึ่งทำให้เกิดความเสื่อมในสายตา
ครับ อ่าฮะ
โดยใช้อาหารครับคุณสุพยาครับนะฮะมีปัญหาวุ้นตาเสื่อมมา4ปีนะครับ
โอ้ทนไว้ตั้ง 4ปีนะฮะ
ตาขวา นะฮะ เห็นเส้นใยบางๆสีดำจางๆนะครับบริเวณหางตา
ครับ
แล้วก็
ไม่ใช่หมอกและควันด้วยนะฮะ
ต่อมาตาซ้าย มองเห็นจุดสีดำเข้มนะแล้วก็มีเส้นใยกระจุกอยู่รวมกันตรงหัวตานะครับ แล้วก็มีอาการตาแห้งแสบตาตาหนืด
อืม
แล้วก็ ฝืดตาต้องหยอดน้ำตาเทียมตลอดเวลานะครับ เดินไปในที่มืดๆปั๊บหางตาก็จะมีแสงแป๊บๆเหมือนฟ้าแลบนะฮะวันละครั้งสองครั้งนะครับ
ครับ
พอใช้งานวิจัยของ APCO ก็รู้สึกว่าตื่นเช้าขึ้นมาตาไม่แห้งแล้วไม่ต้องใช้น้ำตาเทียมนะครับ
อืม
แล้วก็ใช้ต่อเนื่องก็พบว่าสู้แสงได้จุดดำๆใยที่กระจุก อยู่ในตาที่เคยเห็นชัดเจนเนี่ยเริ่มจางลงจนแทบไม่เห็น แล้วก็ไม่เห็นแสงแวบๆตอนเดินเข้าไปในที่มืดนะฮะคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นนะครับอันนี้ก็คือการปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายแล้วก็ทำให้สุขภาพของดวงตาดีขึ้นเป็นวิธีการถนอมดวงตาโดยการปรับระดับภูมิคุ้มกัน ในร่างกายให้สมดุลโดยใช้อาหารนั่นเอง
เท่ากับเป็นการยืดอายุของดวงตาออกไปอีกด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าจากการที่เราไม่มีอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นทั้งต้อหินต้อกระจกหรือน้ำวุ้นในตาเสื่อม
มันก็ชะลอการเสื่อมก็ลดอาการ ก็ทำให้กลับมาสู่ภาพปกติเร็วขึ้น
คือมองอะไรก็สดใสงดงามอืม
คือยืด ใช่ครับ เราเสียดายว่ามันยืดกลับไปสู่วัยรุ่นไม่ได้แค่นั้นเอง
อืมแต่ก็ขอให้ใกล้เคียงที่สุดแล้วกันอ่ะ
ครับ อย่างเช่นคุณต้นนะ
เนอะอืม
ตอนนี้นะครับ